สวัสดีครับวันนี้เราก็มานะครับอยู่กับ ลูกค้านะครับ ก็มากันเป็นแก๊งเลยครับรถจอดอยู่ทางด้านล่างนะครับ นี่ก็นั่งรออะไรกันสักพักแล้วครับ ก็โชคเชิกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็อันนี้เอ็นอะไรนะครับทำอะไรบ้างครับเนี่ย
และกึ่งประแกนครับ
ลืมถามเลยนั่งรอ ให้เหลือกี่มิลครับ
เหลือ12 เมตร
12 มิลแล้วลูกสูบอ่ะ
ลบวาล์วครับ
หลบวาล์วปาดหัวไหม
ไม่ต้องครับ
แล้วเข้าอย่างอ่ะ
กึ่งแค่ จันไฟ ฟังกันไฟ
กึ่งตรงไหน
เอาไว้ใส่ตัวเก่าครับ
อ๋อเนี่ยเหรอโอเค ก็นี่ครับเป็นข้อเหวี่ยงนะครับกึ่งใส่จานไฟตัวเก่านะครับตัวเก่าจะเล็กกว่าตัวใหม่1 มิลตัวนี้ก็นะครับ 110i นะครับเนี่ยเอ้ยปลาวานใช่ไหม
110ครับ
อันนี้110อันนี้ปลาวานนะครับก็ผสมกันนะครับ ก็ทำสองคันใช่ไหม ตัวนี้ก็หลบวาล์วอย่างเดียวตัวนี้ก็กึ่งออกเหลือ12 มิลนะครับเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะครับ
ไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวเราจัดข้อเหวี่ยงก่อนเลยนะครับแต่เนี้ยข้อเหวี่ยงเป็นสามเหลี่ยมนะครับจะจับยากหน่อยนึง เพราะว่าศูนย์มันไม่ค่อยมีให้จับนะครับเนี่ย อันนี้ลูกค้าก็รอกลับไปเลยนะครับมาไกลด้วย นะครับ ก็ ทำไม่เยอะนะครับชุดนี้ ถือว่าน้อยที่สุดแล้วเท่าที่ทำมา เราก็จะยันศูนย์
หงายท้องครับ
นะครับ
ตายครับ
แล้วลองดูนี่ครับ ก็ได้ศูนย์แล้วนะครับ เอาเข็มจับอีกหน่อยนึง ดูนิ่งจริงไหมนะครับ นี่ครับค่อนข้างนิ่งเลย ศูนย์ค่อนข้างดีเลยครับ นี่ครับ ก็นิ่งแล้วนะครับเราจะกึง taper จานไฟออกกัน ก่อนอื่นก็ ต้องรู้ก่อนนะครับว่าขนาดองศามันเอียงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวหามุมก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็ ทำอยู่ประจำนะครับ ชุดแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็เข้าเหวี่ยง125บ้างนะครับ มาแปลงใส่เว็บ100บ้าง110บ้างก็ต้องมีการกึ่งกันเป็นประจำเลย ก็เดี๋ยวเราหามุมองศาก่อนครับ
ยัง
ปรับมุมมีดก่อนครับ
ดังไหมดังไหม
เราจะเปลี่ยนป้อมมีดมาอยู่ทางนี้แล้วนะครับ ล็อกแท่นก่อนครับ การมันเลื่อนผิดนิดเดียวจานไฟใส่ไม่ได้เลยนะครับหลวมไปเลยนะครับถ้าเกิดกึงผิดนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องวัดให้พอดี ให้มันได้ศูนย์ของมันนะครับ ต้องมีการจัดวางให้ถูกต้องก่อน อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ มีดสั้นไป หมุนไม่ได้ครับติดยันศูนย์ ก็จะเริ่มวัดขนาดก่อนนะครับว่า ความโตของมันเท่าไหร่นะครับนี่ครับ20นะครับ ความโตของมันนะครับสุดๆเลยโตสุดเลย20มิลทีนี้เราก็หาข้อเหวี่ยงเดิมมันนะครับ ข้อเหวี่ยงตัวเก่า เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เอาจานไฟมา นี่ครับข้อเหวี่ยงตัวเก่า เราวัดสุดขอบของมันแหละ ก็ได้18ครึ่ง18ครึ่งกับ20มิลครึ่งนะครับก็คำนวณผิดไป มิลครึ่งนะครับที่เราจะต้องกลึงออกกัน นะครับ ก็ เดี๋ยวหามุมก่อนมุมยังหาไม่ได้สักที ตอนนี้ได้แล้วครับ ก็จะเริ่มกลึงกันเลยนะครับ เอาออกมิลครึ่งนะครับ อันนี้มีดดีนะครับ กลึงเข้าไปนี่นิ่มเลย ก็อันนี้ลององศาดูก่อนว่าใช่ของมันหรือเปล่านะครับ ก็ใช่นะครับองศาของมัน ที่จานไฟมันจะเข้าได้นะครับ ถ้ากลึงผิดนะครับมูเล่จานไฟนะครับ มันจะไม่อยู่ในตำแหน่งของมันนะครับ มันจะล็อกได้ไม่แน่นวิ่งไปนะครับ จานไฟจะหลุดบ่อยนะครับของใครที่เป็นนะครับ ก็ต้องมาพอกแล้วเชื่อมกลึงใหม่แบบนี้นะครับ แต่นี้มันโตอยู่แล้วเราไม่ต้องเชื่อมพอกนะครับเรากลึงเข้าไปได้เลย ถ้าจะให้ดีนะครับมีมูเล่จานไฟรองก็จะดีมากเลยนะครับเราจะได้รู้ด้วยว่ามันเข้าสุดหรือไม่สุดครับ อันนี้ก็ จะสำเร็จเสร็จแล้วนะครับ ก็วัดจากของเดิมนะครับ ช่วงล่างก็ประมาณ15ครึ่ง15 มิลจุด5แล้วก็มาวัดกับของที่เรากลึง นะครับ ตัวนี้ยัง16อยู่ ก็เอาอีกนะครับ ต้องกลึงต่ออีกนิดนึง เพื่อที่จะได้เท่ากับตัวเก่านะครับ อันนี้ก็เสียวๆอยู่ครับ กึ่งผิดนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะครับต้องพอกใหม่เลย ทำร่องริมใหม่ ครั้งนี้น่าจะได้ ก็กึ่งครั้งแรกกากาเอานะครับกึ่งครั้งสองก็วัดขนาดให้พอดีเลยใส่ได้เลยครับสองครั้งก็เสร็จแล้ว กึ่งข้อเหวี่ยงใส่มูเล่จานไฟนะครับ 110i ใหม่ใส่ 110i เก่านะครับ แล้วเราก็ลองวัดดูครับทีนี้ ก็เป็นอันว่าได้ขนาดแล้วนะครับ เสร็จแล้วโทรศัพท์มานะครับขออนุญาตรับแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลสวัสดีครับ อะไรนะครับ เดี๋ยวพี่ทักเข้าเพจนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ใส่ริมเท่าเดิมเลยนะครับ ก็ข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วหนึ่งอย่างเดี๋ยวเรามาต่อประเก็นนะครับเกนอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็วัดขนาดก่อนเลย แล้วก็จัดให้ครับตามสั่ง จะออกกี่มิลก็ได้ครับขอให้สั่งมานะครับ เอาออกให้ตามใจเลยครับไม่พอก็ไปหนุนกระดาษเพิ่มเอาได้ครับ แต่ถ้ายาวเกินหัวลูกขึ้นไม่สุดต้องกลึงออกครับถ้าเกิดกลึงให้มากไปลองประเก็นกระดาษช่วยได้ครับ เดี๋ยวเราหยุดวัดก่อน ในการกลึงเราจะกลึง3ครั้งนะครับ3ครั้งรู้เรื่องเลยได้ขนาดเลย อันนี้ครั้งที่2นะครับครั้งแรกกลึงไปแล้วครั้ง2นะครับ เราก็ได้ขนาด ที่เราจะต้องการและเหลืออีกนิดนิดหน่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็มั่นใจแล้วครับว่า ครั้งนี้ต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับงานต้องสวยงามด้วย แล้วก็ขอ เปลี่ยนมีดก่อนนะครับ ครั้งนี้ก็จะคล้ายๆกับเป็นการเก็บเงาเก็บรายละเอียดนะครับ ก็
ทิชชู่เหรอ
ก่อเสร็จนะครับเดี๋ยวชโลมหน่อย เพื่อเศษอลูมิเนียมจะได้ไม่ติดมีดนะครับงานได้สวยๆเงาๆกัน ก็ครั้งนี้ก็เสร็จแล้วครั้งที่3นะครับรอมันเดินเองเลย เงามากครับ